แอปพลิเคชันที่เอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวอย่างปุ๋ยค่ะ เพราะว่าถ้ากรณีตัวอย่างที่เป็นของแข็งเนี่ย
ค่ะ
จะต้องผ่านการบดก่อน ทางแลบก็ใช้เครื่องบดยี่ห้อ Retsch นี่แหละค่ะ เป็นรุ่น ZM 200น่ะนะคะ ในการบดตัวอย่าง
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าจะต้องบดให้มีขนาดที่เล็กกว่า ศูนย์จุดแปดห้า มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งมันเล็กมากๆเลย มันต้องประสิทธิภาพเครื่องทำงานได้ดีมากๆค่ะ จึงจึงจะสามารถบดได้ตามสเปคนี้นะคะ เพื่อให้มันสอดคล้องตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะค่ะ ตัวอย่างที่บดแล้วเนี่ยมันจะได้มีความเป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่เราจะนำไปทดสอบหาปริมาณธาตุอาหารนะคะ
อืมค่ะ
คือถ้าเริ่มต้นเตรียมตัวอย่างไม่ดีเนี่ยต่อให้เจ้าหน้าที่ทดสอบเก่งแค่ไหนหรือว่าเครื่องมือวัดดีแค่ไหนเนี่ยมันก็มันก็ไม่โอเค
มันก็ไปหมดเนาะ
มันใช่มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่บดตัวอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
อืม
เรียกว่าถ้าเซตแลบแลบหนึ่งเนี่ยพี่ว่า เอฟ พี ซี อาร์ ที มีเครื่องมือพร้อมนะพร้อมพร้อมสำหรับแลบนั้นเลยอ่ะอย่างอย่างแลบที่นี่นะคะตอนเปิดแลบครั้งแรกเนี่ยก็ใช้เครื่องมือจาก เอส พี ซี อาร์ ที ทั้งเซตเลยนะคะทั้งแลบเลยนะคะครบวงจรค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อสมลักษณ์มีสกุลนะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ งานที่รับผิดชอบนี่ก็เป็นตำแหน่งผู้จัดการห้องปฏิบัติการค่ะ ดูแลในเรื่องของการวิเคราะห์ทดสอบตัวอย่างปุ๋ยนะคะ ก็ให้บริการกับลูกค้าค่ะ สามารถส่งตัวอย่างเพื่อตรวจสอบคุณภาพ หรือว่านำรายงานผลเนี่ยไปใช้ประกอบการขึ้นทะเบียนปุ๋ยที่กรมวิชาการเกษตรก็ได้ค่ะ เป็นของบริษัท ICP International นะคะ
อืม
ก็ให้บริการทั้งลูกค้าภายในองค์กรเอง แล้วก็ให้บริการกับลูกค้าภายนอกด้วยค่ะ
อืมค่ะถ้ามีท่านไหนที่เอออยากจะสนใจมีอยากจะส่งตัวอย่างทดสอบส่งมาที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็เป็นแลบที่ได้รับการรับรองนะคะ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ค่ะ แล้วก็ได้รับรองจากกรมวิชาการเกษตรด้วย เรียกว่าปุ๋ยทุกชนิดนะคะ ก็สามารถส่งตัวอย่างที่แล้วก็นำรายงานผลไปใช้ขึ้นทะเบียนปุ๋ยได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุวภรณ์ พลอยศิรินะคะ ชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะตำแหน่งจะเป็นหัวหน้าส่วนงานขายนะคะ ของบริษัท เอฟ พี ซี อาร์ ที DKSH เนี่ยค่ะ ก็ดูแลทางบริษัท ICP International มา เจ็ด ปีแล้วอะค่ะ <laughs> ตั้งก็แต่จริงๆอะทางพี่สมรักก็ซื้อขายกับทาง เอฟ พี ซี มาระยะเวลาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่ามาดูแลช่วงต่ออะค่ะ
อืมได้ข่าวมาแว่วๆว่าอย่างตัวเครื่องที่ทางฝ้ายแนะนำมาเนี่ยค่ะตัว
ใช่
Retsch เนาะ
ค่ะ
ตัว ZM สองร้อยนะคะตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้วคะ
ใช่
เอ่อสิบสองปีนะคะ เท่ากับอายุของแลบเลยค่ะ ตั้งแต่เปิดแลบมาเลย เรียกว่าเป็นเป็นเครื่องมือที่ทนทานมากเลยค่ะ แล้วก็มีปัญหาในการใช้งานน้อยมากค่ะ
อืมคือมาพร้อมกันตั้งแต่รุ่นบุกเบิก
ค่ะ คืออายุเครื่องนี่นับอายุแลบได้เลยค่ะ
ใช่ แล้วก็คือฝ้ายก็เลยไม่ได้ขายเครื่องใหม่เลย
อืม
มันมันมันทนทานนานเกินนะคะ
นานเกินไป
ใช่ค่ะ
ขนาดฝ้ายมาดูแลต่อตั้งเจ็ดปีมาแล้ว
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะตัวอย่างที่เข้าแลบก็ค่อนข้างเยอะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในในแต่ละวันเนี่ยเพราะเราทั้งลูกค้าภายในภายนอกค่ะคือประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยค่อนข้างดีค่ะ
คือจริงๆก็ดูแลพี่แพ้มาตั้งแต่เริ่มแรกก็จากที่หัวหน้าพามาแนะนำตัวกับทางพี่พี่แพ้เนี่ยค่ะแล้วก็มีมีการ เอ่อเหมือนกับ support ในส่วนของ accessory อย่างอย่างทางเครื่องเครื่องบดของพี่แพ้เนี่ยไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ก็จริงแต่มีการซื้อ accessory เรื่อยๆในในทุกๆปีหรือว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใน part ของอะไหล่เงี้ยค่ะก็จะมีการแจ้งกลับมาที่ที่ทางฝ้ายอยู่เรื่อยๆแล้วก็ในส่วนของเครื่องมือใหม่ที่ทางพี่แพ้มีการตั้งงบซื้อก็มีมีส่วนของเครื่องบดเครื่องชั่งเครื่องทำน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเครื่องทำน้ำค่ะ
ล่าสุดที่ที่ทางพี่แพ้เพิ่งซื้อไปก็จะเป็นเครื่องทำน้ำก็มีการมา มาดูพื้นที่เพื่อการติดตั้งระบบก่อนจะเข้าเครื่องกรองน้ำอย่างเงี้ยก็มีเรามีการ support อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเครื่องกรองน้ำนี่มันต้องเขาต้องมาดูก่อนไหมคะว่าแบบเออทางลูกค้าจะใช้น้ำแบบประเภทไหนอะไรยังไงการติดตั้งการ แบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องมาคุยกับทางทางพี่สมรักก่อนเนาะว่ามีความต้องการแบบไหนใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
คะ
เพราะจริงๆทางฝ้ายเนี่ยค่อนข้างถามความต้องการคือเข้าถึงความต้องการของลูกค้านะคะเป็นเป็นเซลล์แบบมืออาชีพอะนะ <laughs> คือถามรายละเอียดถามรายละเอียดยิบเลยค่ะว่าว่าแบบว่าเราต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะพยายามจัดสรรทั้งชนิดของเครื่องมือรวมถึงอ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
c เซสซอรี่เนี่ยให้สอดคล้องกับลักษณะงานของเรามากที่สุดเพราะเครื่องมือบางอย่างเนี่ยมันมีมันมีตัวเครื่องมีเครื่องเดียวก็จริงแต่อ c เซสซอรี่เนี่ยมันอาจจะเหมาะสมกับงานแต่ละประเภทนะคะ
อืม
ซึ่งทางผู้ใช้งานเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้นทางเซลล์เนี่ยก็ช่วยดูแลช่วยนำเสนอให้จุดเด่นจุดด้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกหมดค่ะประกอบการตัดสินใจของเราอีกที
ษากับทาง Product Specialist แล้วก็ถ้ามีส่วนที่เพิ่มเติมมาจากตัวเครื่องเนี่ยค่ะเราก็จะมีทีมงาน Support ที่เป็นทางส่วนของช่างเพื่อที่จะดูว่าอ่าเราเราต้องประกอบเครื่องยังไงให้มันได้ตาม requirement ของทางพี่สมรักหรือทางลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นในลักษณะนี้โดยส่วนมากที่ที่ดำเนินงานมานะคะ
อืม
ใช่
คือจริงๆแล้วพี่ก็รู้จัก เอส พี ซี อาร์ ที มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่เป็นชื่อเดิม เอส พี ซี นะคะคือเรียกว่าตั้งแต่เข้าสู่เข้าสู่วงการการทำงานแลบเลยค่ะเป็นเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักในกลุ่มของผู้แทนจำหน่ายเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะคือเครื่องมือเนี่ยค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ครบถ้วนตอบสนองความต้องการของของเราได้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
เรียกว่าถ้าเซตแลบแลบหนึ่งเนี่ยพี่ว่า เอส พี ซี อาร์ ที นะมีเครื่องมือพร้อมนะพร้อมพร้อมสำหรับแลบนั้นเลยอ่ะอย่างอย่างแลบที่นี่นะคะตอนเปิดแลบครั้งแรกเนี่ยก็ใช้เครื่องมือจาก เอส พี ซี อาร์ ที ทั้งเซตเลยนะคะทั้งแลบเลยนะคะครบวงจรค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ ฟังแล้วปลื้ม
ปลื้มเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ชื่อเสียงในเรื่องของบริการหลังการขายนะคะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเนาะ
อืม
คือถ้าบริการหลังการขายไม่ดีเนี่ยค่ะซื้อเครื่องมือมาแล้วถูกเทอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมาภายหลังได้มากนะคะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่าในระยะยาวเราก็ยังมีส่วนของ calibration มีส่วน
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของอาทีมซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามี support ให้กับลูกค้าอยู่แล้วด้วยค่ะ
ต่อให้เราซื้อเครื่องมือมาดีแค่ไหนเนาะใช้ใช้งานไปมันมันก็เสียมันก็เสื่อมค่ะมันมันต้องการบริการหลังการขายด้วยนะคะ ค่ะแอปพลิเคชันที่เอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวอย่างปุ๋ยค่ะเพราะว่าถ้ากรณีตัวอย่างที่เป็นของแข็งเนี่ย
ค่ะ
จะต้องผ่านการบดก่อนทางแลบก็ใช้เครื่องบดยี่ห้อ Retsch นี่แหละค่ะเป็นรุ่น ZM สองร้อยน่ะนะคะในการบดตัวอย่าง
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจะต้องบดให้มีขนาดที่เล็กกว่า ศูนย์จุดแปดห้า มิลลิเมตรค่ะซึ่งมันเล็กมากๆเลยมันต้องประสิทธิภาพเครื่องทำงานได้ดีมากๆค่ะจึงจึงจะสามารถบดได้ตามสเปคนี้นะคะเพื่อให้มันสอดคล้องตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะค่ะตัวอย่างที่บดแล้วเนี่ยมันจะได้มีความเป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่เราจะนำไปทดสอบหาปริมาณธาตุอาหารนะคะ
อืมค่ะ
คือถ้าเริ่มต้นเตรียมตัวอย่างไม่ดีเนี่ยต่อให้เจ้าหน้าที่ทดสอบเก่งแค่ไหนหรือว่าเครื่องมือวัดดีแค่ไหนเนี่ยมันก็มันก็ไม่โอเค
มันก็ไป
ใช
มัน
หมดเนาะ
ใช่มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่บดตัวอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
่
อืมใช่ค่ะบางแบบอาจจะแบบบางคนคิดว่าเฮ้ยแบบตัวเรื่องของการทดสอบเนี่ยสำคัญที่สุดแต่จริงๆการ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เตรียมตัวอย่างนี่คือแบบสำคัญ
ใช่
ใช่
มากมากมากเลยนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันต้องต้องเตรียมตัวอย่างเพื่อสำหรับทดสอบนู่นนี่นั่นอีกให้มันยิ่งเรามี requirement ด้วยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยมันต้องตรงตามนั้นเลย
ค่ะถ้ามันไม่เป็นตัวแทนที่แท้จริงของตัวอย่างเนี่ยผลมันก็ไม่ถูกต้องค่ะ
อืมใช่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกแลบนี้ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อมั่นใจได้แน่นอนว่าทุกขั้นตอนเนี่ยทางทางทางเอ่อเจ้าหน้าที่เองก็ใส่ใจนะคะแล้วก็เลือกเครื่องมือเลือกวิธีการปฏิบัติเลือกวิธีการทดสอบเนี่ยที่ตรงที่แมทช์เพื่อให้มันได้รับตัวให้มันตรงตามมาตรฐานนั้นอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีการตรวจสอบเครื่องมือนะคะว่ามันยังมีคุณลักษณะจะสอดคล้องตามข้อกำหนดหรือเปล่านะคะซึ่งของตัวเครื่องเองเนี่ยก็ทดสอบไม่ยากค่ะเราก็ทำเองภายในได้นะคะทดสอบทุกเดือนเนี่ยผลก็ยังผ่านเกณฑ์ค่ะทุกเดือนตลอด
แล้วนะคะ อืม อืม
สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะผล้ก็ยังผ่านเกณฑ์ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
โอ โอ้โหตลอดเลย
เรียกว่าประสิทธิภาพยังยังยังคงเหมือนเดิมประหนึ่งซื้อเครื่องมือใหม่ค่ะ
โอ้
เพียงแต่ว่าเราก็มีการเปลี่ยนอะไรไปบางส่วนนะคะที่บอกว่าการใช้งานมันก็มีเสื่อมสภาพไปบ้างก็ก็มีเปลี่ยนระหว่างการทำงานไปบ้างค่ะ
ดีใจ
คือเท่าที่ร่วมงานกับทางทีมของ Science มานะคะ เอส พี ซี อาร์ ที มาเนี่ยพี่ว่าก็ก็ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะคะให้บริการดีมากเลยนะคะในในทุกส่วนงานตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นการติดตั้งเนี่ยก็ให้คำแนะนำค่ะแล้วก็บอกรายละเอียดขั้นตอนวิธีการใช้งานการบำรุงรักษาพวกข้อควรระวังต่างๆนะคะก็บอกผู้ใช้งาน
อืม อื
ค่ะแล้วก็เขาก็ยังมีในในส่วนของ Product Specialist เนาะบางทีแบบด้วยความที่ lab เราขอรับรองมาตรฐานต่างๆนะคะก็ต้องการข้อมูลเชิงลึกบ้าง
ค่ะ
ซึ่งบางทีเนี่ย sales sales ก็รู้แหละค่ะแต่เซลล์ก็จะรู้เบื้องต้นเนาะค่ะก็จะสอบถามไปทาง
ใช่ค่ะ
Product Specialist บางทีก็ให้ช่วยหาแอปพลิเคชันอะไรให้ support ให้เราได้นะคะ
อ่า
อ่าส่วนเรื่องการซ่อมเนี่ยก็รวดเร็วนะคะ เท่าที่เคยติดต่อมาเนี่ยคือใช้เวลาวันสองวันก็ก็ก็มาให้บริการได้นะคะซึ่งซึ่งครั้งแรกโดยปกติถ้าเครื่องมือเสียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางทีมเขาจะให้บริการโดยโดยทางโทรศัพท์ก่อนผ่านทางโทรศัพท์
อ๋อเหมือนอย่างน้อยให้คำแนะนำเบื้องต้น
ใช่ให้ user เนี่ยลองแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองก่อนเพื่อให้งานมันไม่สะดุดแล้วก็ช่วย
ก่อน ค่ะ
save cost ให้ลูกค้าด้วย <laughs> เผื่อว่า user เนี่ยก็อาจจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะคะ
อ่า อ่าค่ะ
ค่ะถ้ามัน
ถ้าแก้ได้เลยก็จะได้แบบเออไม่ต้องเสียแบบค่าอะไร
ค่าเดินทางค่าบริการต่างๆใช่ค่ะคืองานมันก็จะจบได้ในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เสียหายค่ะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยช่างก็จะเข้ามานะคะส่วนใหญ่ก็เป็นพวก
ใช่ไม่เสียเวลาด้วยเนาะ อืม
engineer เข้ามา service ก็ไม่ช้านะคะ หนึ่งถึงสอง วันอะไรก็ก็เข้ามาดูให้แล้วนะคะที่หน้างาน
อืม
ก็มาตรวจสอบวิเคราะห์หาสาเหตุและพี่ว่าพวกช่างเนี่ยทีมช่างเนี่ยค่อนข้างเชี่ยวชาญนะเพราะส่วนใหญ่เท่าที่คุยเนี่ยเหมือนเขาผ่านการอบรมจากบริษัทผู้ผลิตต่างประเทศมาโดยตรงนะคะ
อืม
การแกะเครื่องการประกอบอะไรหรือว่าเราถาม detail เชิงลึกในในส่วนขององค์ประกอบเครื่องเนี่ยก็สามารถอธิบายเราได้นะคะในในเรื่องทฤษฎีภาควิชาการนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยกังวลค่ะกับเรื่องการซ่อมคือมาแล้วค่อนข้างจบหรือว่าถ้าจำเป็นต้องยกเครื่องไปกลับไปที่บริษัทเนี่ยก็มีบริการรับส่งเครื่องและก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนว่าจะจะไปส่งยังไงเครื่องมือไม่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบริการรับส่งให้เลยค่ะคือทางพี่ก็คิดว่าเป็นบริการที่ครบวงจรค่ะรวมสอบเทียบด้วย
อืมค่ะ
ค่ะเพราะสอบเทียบบางเครื่องมือเนี่ย หน่วยงานที่สอบเทียบภายนอกมีเยอะก็จริงแต่ว่าถ้ามันไม่ได้และต้องมีการปรับแต่งเครื่องเนี่ยถ้าไม่ใช่ผู้ผลิตโดยตรงที่ผ่านการอบรมมาจากผู้ผลิตนะคะบางทีปรับแต่งเครื่องไม่ได้
อืม
อืม
ปรับแต่งไปดีไม่ดีเครื่องมือเราความถูกต้องเพี้ยนหนักไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็ไม่มั่นใจค่ะเราก็รู้สึกมั่นใจที่ใช้บริการสอบเทียบกับกับทาง
ใช่ ไม่เหมือนเดิม
เอฟ พี ซี อาร์ ที เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาผ่านการอบรมมาโดยตรงค่ะ ก็เครื่องชั่งค่ะเครื่องชั่งก็ใช้ของ Sartorius นะคะ
อืมค่ะ
ใช่
แล้วก็มีเครื่องวิเคราะห์ไนโตรเจนค่ะเป็นของเกอร์ฮาร์ดแบรนด์เกอร์ฮาร์
เออค่ะ
ใช่ค่ะ
ดค่ะเครื่องทำน้ำเครื่องผลิตน้ำบริสุทธิ์ของ Sartorius
ใช่
Seed Checker ค่ะใช้หาขนาดก็ใช้ของ Retsch
ของเลสเหมือนกัน
เลสแน่
คือเยอะเยอะจริงๆค่ะต้องเดินเข้าไปในห้องแลบอาจจะถึงจะบอกได้หมดค่ะ
ก็วันนี้มาขอสอบถามทางพี่สมรักมากกว่าว่าเอ๊ะมีตรงไหนที่ยังอยากให้เราปรับปรุงบ้าง
มีอะไรแบบคอมเมนต์
ค่ะเรื่องเรื่องตินึกไม่ออกนะคะ
อุ้ยน้ำตาไหลอีกแล้ว
แต่ถ้าเรื่อง
แล้วอะไร
แต่ถ้าเรื่องชมเนี่ยก็ก็อยากจะขอ
ฝ้ายให้อะไรคะ
อยากจะขอบคุณทางฝ้ายค่ะคือน้องเนี่ยมี service mind คือเป็นคนที่มีมีใจในเรื่องของการบริการนะคะแล้วก็เข้าเข้าถึงลูกค้าไม่ไม่ใช่มาแค่ตอนขายของนะคะคือคือดีลกับเราตลอดเวลาถามความต้องการหรือว่าปัญหาเออใช้งานนู่นนี่นั่นช่วงนี้เรามีปัญหาอะไรไหมนะคะ
ค่ะ
คือสอบถามความเป็นไปของเพื่อไม่ให้งานเราสะดุดนะคะมีการติดต่อกันตลอดเวลาค่ะแล้วก็ทำงานรวดเร็วค่ะห้าทุ่มเนี่ยยังตอบเมลเลย แต่พี่ตกใจมากว่าฝ้ายตอบเมลตอนห้าทุ่มค่ะขยันขันแข็ง
พนักงาน พนักงานที่นี่กะดึกค่ะ
เออก็เลยว่าเออน้องก็ค่อนค่อนข้างใส่ใจในลูกค้านะคะเหมือนทราบว่าลูกค้าก็คงต้องการข้อมูลเร็วอะไรเงี้ยน้องก็พยายามตอบสนองให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชื่นชมก็คือนโยบายของบริษัทค่ะ
อืม
คือของบริษัทเนี่ยจะเห็นว่ามีการจัดพวกงานสัมมนางานอบรมหรือว่าการนำเสนอพวกแอปพลิเคชันโน้ตใหม่ๆให้ลูกค้าเรียกว่าต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับ เอ พี ซี อาร์ ที เนี่ยค่ะก็ทำให้แบบว่าเข้าใจว่าเออบริษัทเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญทางด้านวิชาการนะและลูกค้าเองเนี่ยก็พอมีโอกาสได้เข้าร่วมเนี่ยเราก็มีมุมมองที่กว้างขึ้นได้พัฒนาทางด้านเทคนิคการวิเคราะห์หรือว่าความรู้ทางภาคทฤษฎีอะค่ะก็เอาไปต่อยอดงานของเราได้นะคะซึ่งอันเนี้ยอย่างที่พี่บอกตอนแรกว่าที่
อืม
เอส พี ซี อาร์ ที เนี่ยค่อนข้างครบวงจรค่ะรวมไปถึงการ training ด้วยเนี่ยคือจัดค่อนข้างถี่ด้วยนะพี่เห็นมีแบบว่ามีส่งเชิญมาทางเมลแทบทุกเดือนเลยค่ะเกี่ยวในในส่วนของ Product ที่เกี่ยวข้องกับที่เราใช้งานค่ะซึ่งอันนี้พี่คิดว่าเป็นอะไรที่โดดเด่น
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่สมรักมากนะคะหรือว่าคุณสมลักษณ์มีสกุลนะคะผู้จัดการห้องปฏิบัติการบริษัท ICP International นะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ